เที่ยวนี้มาแสดงว่าคางผู้ใหญ่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ TK พระเครื่องเมืองไทย นำเสนอนะครับ นำพระสวยๆมาให้ FC ได้ชมกันได้ดูกันนะครับนะเผื่อเป็นแนวทางที่จะหา ไว้เก็บสะสมได้นะครับนี่จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ ค่อนข้างที่เราจะตรวจ ในลักษณะที่ เข้มข้นนิดนึงนะครับแล้วก็ได้ผลเรียบร้อยครับนะครับว่าพระอายุถึงไม่ถึงนะครับ ส่วนตัวทั้งเพจเราแล้วก็ทีมงานเราก็ รักษาคุณภาพเรื่องเนื้อพระนะครับส่วนใหญ่นะครับให้อายุถึงไว้ก่อนหลักนะครับตัวพิมพ์ความสวยความชัดก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับแยกๆกัน ก็สวัสดีคนที่ติดตามทุกท่านที่อยู่ใน YouTube นะครับ นี่มีสององค์ จริงๆแล้วเมื่อวานนี้เรามาให้ดูองค์นะครับที่มีแคลไซต์นะครับขออนุญาตนะครับ นะ เปิดเสียงได้เธอไม่เป็นไร นะครับดูพิมพ์ทรงนะครับค่อนข้างจะชัดเจนพิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่สุดนะครับแบบนี้หลักล้านขึ้นไปทั้งนั้นนะครับ ถ้าอายุถึงนี่มีถึง10 ล้าน20 ล้านหรือ50 ล้านบาทนะครับ คล้ายๆองค์พุทธเลยนะครับองค์นี้สององค์นี้ไม่มีที่ติเลยนะให้ดูองค์แรกก่อนละกัน ขออนุญาตครับนะครับดูง่ายไหมครับ ภาพชัดเสียงชัดก็กดทักทายกันได้นะครับ นี่องค์นี้ค่อนข้างจัดจ้านนะครับ แคลไซต์ถึงด้วยนะครับให้ดูชัดๆนะครับนี่ดูขอบกระจกครับวิธีการดูก่อนเลย ก่อนแรกเลยครับดูโซนพระนะครับสี่เหลี่ยมชิ้นฟักเห็นไหมครับ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับความหนาความกว้างนะครับก็ อยู่ 2.5 ครับไม่เกินนี้นะครับ โดยประมาณนะครับทั้งขอบกระจกทั้ง เนื้อเกินส่วนตัวนะ นี่ครับ โดยประมาณครับเห็นไหมครับ 2.5 นะครับแล้วก็สูง 4 ครับ4 เซนติเมตรนะครับโดยประมาณครับนี่ 3.91 นะครับโดยประมาณก็4 เซนติเมตรจะเป็นพิมพ์ใหญ่สุดนะครับ ของในบรรดาพระของสมเด็จพระเจ้าโตพรหมรังสีครับนี่ครับ สี่เหลี่ยมชิ้นฟักครับดูครับนะตรงนี้ มีการขยับตัวนะครับเล็กน้อยครับเกศทะลุซุ้มเห็นไหมครับ เอกลักษณ์ของเกศทะลุซุ้มนะครับจะต้องมีขอบกระจก ตัดเปลือกเกินเลยนะครับ นี่ขึ้นมาซุ้มเนี่ยเราไล่ดูซุ้มนะครับกลมเนียน ขึ้นมาสวยชัดเห็นไหมครับ นะ นี่ถ้าเป็นคนโบราณคนเก่าคนแก่เขาจะเรียกว่าซุ้มเปิดนะเปิด1เปิด2เปิด3จบที่4นะครับ ปิดกัน1นี่ครับนะครับ2ครับโซนนี้ครับ3ครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับตรงตามตำรา ด้านหลังนะครับแล้วดูเนื้อนะครับ ค่อนข้างที่จะแก่งนะครับฟังเสียงได้เนาะ ตาดูหูฟังจมูกดมมือสัมผัส นะครับนะ เนื้อค่อนข้างจัดจ้านดูซอกแขนดูความคมชัดนะครับ ดูธรรมชาติเป็นหลักนะครับของเราเน้นธรรมชาติเป็นหลัก นะครับ นะมันจะมีพระสมเด็จโตนะครับที่ เห็นเส้นคอไหมครับชัดไหมครับนี่สมบูรณ์แบบมากนะครับไม่มีทิฏฐิเลยไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับภาพเหมือนน่าจะหักน่าจะไม่หักนะครับ เป็นรอยกดแม่พิมพ์นะครับ เส้นคอ ใบหน้าครับหรือเศียรนะครับเป็น ผลมะตูมครับเรียวมาเป็นมะตูมเส้นผ้าขึ้นไปนะครับดูพาดนะครับก็ยังมีรอยพาดเห็นไหมครับ นะ ตรงนี้ก็จะมีเว้านะครับยกขึ้นมาตรงนี้ก็ปาดนิดนึงครับมันเป็นรอยตำหนิในพิมพ์ดวงนี้นะครับ นี่นะครับก็มีเล็กน้อยครับอันนี้ถือว่าสมบูรณ์มากครับนะครับ เนาะ ฐานนะครับเส้นนี้ครับ ปาดมาปุ๊บเนี่ยวิธีการแกะแม่พิมพ์เนี่ยเขาจะวางแกะ สลักแม่พิมพ์เนี่ยเขาแกะเป็นองค์พระแบบนี้เลยครับ นะครับแล้วก็ไปกดตัวพิมพ์พระนะครับไม่ใช่ แกะเป็นร่องนะครับ แกะเป็นรูปพระอย่างนี้ครับดินก้อนหนึ่งหรือว่าเป็นดินเหนียวที่แข็งนะครับหรือว่าเป็น จะใช้มาสเตอร์ตัวไหนก็ได้แล้วแต่นะครับก็เขาจะแกะอย่างนี้ครับหลักการ แกะเสร็จก็ลากโค้งครับ ปื๊ดนี่ครับนี่ครับมันโค้งมันจะชัดเจน เนาะแล้วแกะควักเนื้อออกนะครับ ลากมานี้ปื๊ดปึ๊บนี่ครับปื๊ดมาลากเส้นคอนี่ครับปาดนิดนึง นี่ครับ ปึ๊บนี่ครับ นะครับแล้วก็ นะครับลากโครงสร้างมาเสร็จ ฝั่งนี้เขาก็จะกลับพิมพ์แบบนี้นะครับ ลากซุ้มมาปื๊ดฟักเนื้อออก นะครับแล้วลากตรงนี้ครับมันจะเห็นครับถ้าเรากลับมือด้านมันจะมองไม่เห็นนะ มือก็จะบังครับก็ปาด กรีดลงมาครับแล้วก็ปาดปื๊ดออกนะครับ มิติง่ายๆครับ ฝั่งนี้ก็ จิกอย่างนี้ครับปื๊ดนะครับมีข้อพับตรงนี้นิดนึงครับ เป็นจุดตายตัวเลยครับข้อพับนี้ตัวนี้จิกปาดนี่ครับปึ๊บนะครับแล้วก็หันกลับมาควานฝั่งนี้ครับปึ๊บขึ้นมานะก็เป็นตัวองค์พระนะครับหลักๆนะ วันนี้เนื้อสวยได้ตามตำรับตามตำราครับนะครับ คือสมเด็จบางนางหนาเขาว่าไว้นะครับการปาดนี่ครับเห็นไหมจะมีรอยตะแคงนะ เสียบแท่งไว้ครับปาดเนื้อออกเป็นการแกะสลักนะครับหลักๆนะ ซุ้มดูง่ายมีมิติครับขนาดบางขนาดนี้ครับเห็นไหมครับ อันนี้จะสูงขึ้นมาหน่อยนิดนึงครับลงไปลาดนี้ก็จะเป็นตื้นลงมาอีกนิดนึงนะครับ ซอกแขนจะเป็นจุดที่ลึกที่สุดนะครับ ดูง่ายๆครับดูสบายตา ดูแบบธรรมดาธรรมดาแบบไม่ต้องลงกล้องง่ายๆ นะฐานทุกซุ้มนะครับเห็นไหมครับวางปังปาดปื๊ดออกเนื้อออก ปาดปื๊ดฟักเนื้อออกนี่ก็ปาดครับ ฝั่งนี้จะเทลงครับนะครับ เทลงเขาต้องจับเนื้อตัวพิมพ์เหมือนกันนะครับการดูแม่พิมพ์นะ ปาดนี้ครับแทงลงไปครับแล้วก็ปาดปื๊ดออกมานะ เอกลักษณ์ของพระเกศรูซุ้มหรือพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับให้ดูฐานนะครับฐานตัวนี้ก็จะชนเหมือนกันตัวนี้จะเป็นฉลับนิดน้อยครับนี่ครับตะแคงดูนี่ครับ องค์ก็เต็มครับนะ วันนี้สมส่วนครับฐานก็กว้างพอสมควรครับไม่แคบมากเกินไปไม่ ตามลักษณะองค์พระนะครับเส้นคอเส้นผ้าซุ้มเนาะ เกศก็อยู่พอดีพอดีครับนะดูความหนาครับเห็นไหมครับอย่างนี้ไม่มีคำว่าเกแน่นอนรับรองครับ พระเนื้อจริงแล้วก็ตรวจแคลไซต์เจอด้วยครับตรวจหลักวิทยาศาสตร์ก็ใช้ได้ครับนี่ครับ เนื้อออกเหลืองครับตรงนี้นะ เห็นไหมครับดูเม็ดต่างๆครับ ค่อนข้างจะเนื้อจัดเลยเรียกเหลืองฟักทองนะครับหลักๆเลย ได้บาง นะครับ ตรงนี้ถือว่าสมส่วนครับนะ มีหลักล้านอยู่แล้วครับภาพแบบนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนเหมือนกันครับตรงนี้ก็เท่าเทียมกัน หาดูได้ยากนะครับไม่ค่อยมีให้ท่านได้ดูแล้วครับเนี่ยพยายามบรรจง เก็บไว้ให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับให้เป็นเพื่อการศึกษาได้นะครับสูงต่ำเหมือนกันเลยทุกอย่างครับเนาะ เป็นศิลปะเดียวกัน นะครับ เสียงดี เนื้อจัดจ้านดูด้านหลังก็ฟินครับ เอาว่าส่องกันเพลินส่องกันสนุกแล้วครับนะครับก็ฝากติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็จะเป็นหนึ่งชุดนะครับ ที่จะมาให้ดูกัน ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ครับนะน้องเป็นน้องใหม่นะครับก็ฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับ IT พระเครื่องคนไทยครับนะ IT Thailand Amulet นะครับนี่ครับ สองนี้รอนะครับมีราคาหลักล้านอยู่แล้วครับพระแบบนี้นะ ต้องฝากพี่ๆหลายๆท่านด้วยครับกดติดตามกด Subscribe นะครับนะเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับเดี๋ยว EP ต่อไปนะครับอันนี้ EP ที่61นะครับก็ไม่ได้ทำมาต่อเนื่องมาก็ตั้งต้นกันมาเลย เอาถือเลขเคสเป็นหลักนะครับความหนาความบางครับ ตัดเป็นสูตรเลยนะครับ เดี๋ยว EP ที่ 62 เดี๋ยวเราจะมาดูพระองค์สวยต่อกันนะครับ ฝากติดค้างไว้นิดนึงครับนะ ฝากนำร่องให้ดูนิดนึง มีวัดเกตให้ดูสององค์เห็นไหมครับ นี่ แล้วก็ชุดนี้ครับ นะครับ เดี๋ยวเจอกันที่ EP ที่ 2 นะครับ พระดูง่ายๆสบายตา กับพระเครื่องมือศึกครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ